ใครไม่ได้เป็นเพื่อนห้ามเข้า โดนสิงร่างเต็มตัว โมโหขึ้น 100% ไหนดูซิเข้าไปดูซิ วิ ที่ไหนดีวะ วิจะ โดนสิงร่างเต็มตัวโมโหขึ้นแค่ ตอนนี้เขาคืออะไร เจ้าล่ะ ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ทำไมเขาไม่ให้เราไป เติมนี้คนไทยน้อยมาก อุ้ยหนีคนไทยโดนแบนกลัวโดนแบนกลัวโดนแบนหนีกันหนีกัน เออเราน่าจะปล่อยให้เขาไปแล้วเราก็เดินเข้าไปดูในบ้านเนาะ แอบก่อน เห็นไหม เห็นปะ เห็นปะ ไอ้นี่นี่นี่ อันนี้คนไทย อุ๊ยงั้นเราไงเซิร์ฟกันดีกว่า บ้านที่21มีสวนสัตว์โอเคก็เดี๋ยวเราวาร์ปไปดูกันเลย เข้าได้เลยไม่ว่าไม่แบน อ้าวไม่มีหรือเปล่างั้นเดี๋ยวเราไปดูบ้านเข้าได้เลยไม่ว่าไม่แบนกันนะคะ อันนี้เราจอยคนนี้มานะจำได้ปะ จำได้หรือเปล่า อุ๊ยเข้าไม่ได้ โอปอ กับใครเนี่ย เรามาดูสักคนที่คุยกันดีกว่า เฮ้ยในแชทเขาทำอะไรกันอะเดี๋ยวเราไปหา เขากันก่อนสไลเดอร์ลงไปเลย บ้านเขาอยู่ไหน นี่เหรอ เดี๋ยวเราต้องดูชื่อเขาก่อน มีนนะ อ๋อเขาอยู่กันข้างบนเดี๋ยวเราไปเอาเฮลิคอปเตอร์กันมาแล้วกัน ไป เหมือนเขา online dating กันเลย มีเขา online dating กันอย่าไปทำตามกันนะคะ เดี๋ยวเราต้องหาอะไรเบอร์ไว้ เดี๋ยวเราเบอร์มาให้ ชึบโอเค จับมือ บังไว้ก่อน อย่าทำตามกันนะคะ เดี๋ยวเอาเลย เดี๋ยวเราดูคำเอง อะไรวะ อะไรอ่ะ อันนี้อะไร แมวอุยอา อือฮึโอเค เดี๋ยวเราจะมาสไลเดอร์ ไม่ค่อยมีอะไรเลย คลิปวันนี้ ดิกระรอก เดี๋ยวมานะ นี่เรากดอันนี้รัวๆเลย ให้เขาแบบรำคาญ เออเราดูนี้ก็ได้ เฮ้ยเปิดได้ อุ้ยเราจะโดนแบนเลยเราไปดีกว่า เกือบโดนแบนแล้วเมื่อกี้ อุ๊ย เอามาหน้าบ้านฉันเลย อ้าวเขาหายกันไปหมดละ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว บ๊ายบาย คลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลย สนุกหรือเปล่า บ๊ายบาย ปิ้ว